งานนี้กองทัพฝั่งว้าแดงมีหนาวหลังจากที่เห็นกองทัพทางฝั่งไทยเริ่มประชิดชายแดน เริ่มขนอาวุธ เริ่มขนรถถัง เริ่มขนปืนใหญ่ออกชายแดน งานนี้ฝั่งว้าแดงเริ่มจะรู้สึก เริ่มจะรู้ชะตาของตัวเองแล้ว หลังจากที่ฝั่งไทยบอกให้ถอย งานนี้ว้าแดงก็ไม่ถอย พร้อมสู้ พร้อมที่จะรักษาดินแดนไว้ให้ลูกหลาน งานนี้ฝั่งไทยเอาจริงขึ้นมาแล้ว เละตุ้มเป๊ะอย่างแน่นอน สวัสดีครับผม สวัสดี สบายดีพี่น้องนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับผมเนาะ ดูคลิปตลอดมานะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเนาะ บ่าวนุขอขอบคุณ Super Thanks นะครับพี่น้องที่ FC ส่งให้นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณที่เมตตานะครับผม ขอบคุณที่สนับสนุนเด็กน้อยคนนี้นะครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมเนาะ ฝั่งของว้าแดงพี่น้อง ยิ่งเริ่มหนาวขึ้นกว่าเก่านะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้บ่าวนุไปเห็นทางช่อง ตต. นะ ของพี่น้องชาวไทยนะครับ เอาลง โอ้โห เห็นแบบล่าสุดคือทางกองทัพพี่น้องของประเทศไทยนะ เริ่มขนทั้งรถถังพี่น้องเนาะ ทั้งปืนใหญ่นะครับ ประชิดชายแดนแล้ว งานนี้ โอ้โห ฝั่งไทยเริ่มเอาจริงนะครับพี่น้องเนาะ เริ่มที่จะลงมือแล้วนะครับผม งานนี้คือให้เวลาตั้งเดือนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง งานนี้ฝั่งว้าแดงเขาไม่ยอมถอยนะครับผม ล่าสุดก็มีการขุดบังเกอร์นะครับผม ขุดหลุมนะ ที่จะมาสู้กับ F-16 พี่น้อง หรือว่าสู้กับปืนใหญ่ของประเทศไทยนะครับ งานนี้นะครับผมเนาะ เขาคิดว่าการที่ขุดหลุมนะครับพี่น้อง ขุดบังเกอร์นะ จะสามารถนะครับผม ต่อกรกับ F-16 และต่อกรกับปืนใหญ่ แล้วก็จรวดได้นะครับผม งานนี้คิดผิดมากๆ แล้วนะครับผม ที่ทางฝั่งของกองทัพว้านะครับผม เขาไม่ยอมที่จะโยกย้ายนะครับผม ล่าสุดเนาะ มีการสั่งลาครอบครัวนะครับ ทางกองทัพว้าเนาะ คือทางทหารหญิงทหารชายพี่น้อง งานนี้ก็มีการกอดเช็ดน้ำตาให้กันนะครับ งานนี้เห็นแล้วก็เป็นภาพที่สงสารนะครับพี่น้อง แต่ทำยังไงได้นะครับผม ทางกองทัพของพวกคุณนะครับ ไม่ยอมที่จะโยกย้ายนะครับผมเนาะ คือเขตแดนนะครับ เขตแดนนะ เขาก็บอกให้ย้ายแล้วนะครับ ประเทศไทยก็บอกให้ย้ายแล้วนะครับพี่น้อง ตั้งเป็นเดือนนะครับ ที่ฝั่งไทยให้สัญญาณนะ และอีกวันพรุ่งนี้พี่น้อง งานนี้เนาะ กองทัพไทยเริ่มขนอาวุธต่างๆ นะครับ ไปชายแดน ไปประชิดพี่น้อง เพื่อที่จะเหมือนดูลาดเลานะครับผม ถ้าเขาไม่ยอมที่จะโยกย้ายจริงๆ นะครับ งานนี้คงอาจจะใช้ไม้เด็ดกันแล้วนะครับ เพราะว่าพูดกันไม่รู้เรื่องเนาะ ก็ต้องได้เหมือนต้องได้ใช้ไม้เด็ดกันแล้วล่ะครับพี่น้อง งานนี้เนาะ ไปเห็นทาง ล่าสุดทางประเทศไทยพี่น้อง ขนอาวุธประชิดชายแดนนะครับ งานนี้ฝั่งว้าแดงก็มีหนาวนะครับ รู้สึกว่าพวกเขาจะรู้ชะตากรรมของตัวเองนะครับผมเนาะ งานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สั่งลาครอบครัวนะครับ น้ำตาไหล โอ้โห หลายๆ คนเห็นแล้วก็สงสารอยู่พี่น้อง แต่พวกคุณก็ไม่ยอมที่จะยกย้าย งานนี้ฝั่งไทยคงต้องใช้ไม้เด็ด เดี๋ยวเราจะพามาดูพี่น้องนะ ล่าสุดนะ ทางกองทัพไทยขนอาวุธกันอย่างยกใหญ่ เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะครับ นี่นะครับพี่น้องได้เห็นเนาะ ไล่ชมด้วยกัน คือฝั่งของว้าแดงเขาเหมือนจะรู้ชะตาตัวเองนะครับ มีการร้องห่มร้องไห้พี่น้องเนาะ สั่งลาครอบครัวนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะ เขาคงได้เห็นพี่น้องอาวุธของฝั่งไทยนะครับ ได้เห็นประสิทธิภาพนะของกองทัพไทย คือเห็นแล้วก็รู้ชะตาตัวเองนะครับผม ว่าต่อสู้ยังไงก็คงจะต่อสู้ไม่ได้หรอกครับผม เพราะว่าอาวุธประเทศไทยนี่ครบเครื่องแน่นอนนะครับ เรื่องของอาวุธนะ เรื่องของพลทหารเขาก็สู้ เขาก็พร้อมรบนะครับ ทหารไทยก็พร้อมที่จะสละชีพเพื่อแผ่นดินนะครับผม เพื่อศักดิ์ศรี งานนี้ เดี๋ยวจะพามาดูอาวุธพี่น้องว่าจะอลังการแค่ไหนนะครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ โอ้โห หลายคันเลยครับ หลายลำเลย หลายคันเลยครับ เต็มเลยครับ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ หลายคันเลยครับ
โห สุดยอดมากๆ นะครับพี่น้อง อาวุธเนาะ คือเริ่มขนไปประชิดชายแดนแล้วนะครับผม งานนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ากองทัพของฝั่งว้าพี่น้องไม่ยอมถอยนะ เขาเหมือนที่เขาพูดไว้เนี่ยนะครับผม ว่าการที่จะให้เขานะถอยนะ เขาไม่ยอมถอยอยู่แล้วพี่น้อง แต่ถ้าฝั่งไทยนะจะมาถล่มจริงๆ หรือว่าฝั่งไทยจะมาไล่เขาออกจริงๆ นะครับ หรือว่ายิงปืนข้ามมานะครับ เขาก็พร้อมที่จะสละชีพพี่น้อง เพื่อแผ่นดินที่เขารุกรานนะครับผม หรือว่าแผ่นดินที่เขาเข้ามารุกรานนะครับผม ในประเทศไทยนะ เขาพร้อมที่จะรักษาเพื่อลูกเพื่อหลานเขานะครับพี่น้อง เขาคิดว่าอย่างนี้นะ คือเขาไม่มีที่ไปแล้วนะครับผม เขาตั้งฐานไว้ตรงนั้นนะ เขาคิดว่าเหมือนถ้าไม่สู้เนาะ เขาก็อาจจะเสียสิ่งที่เขาปลูกสร้างมานะครับพี่น้อง สิ่งที่เขารุกรานมา เขาพร้อมที่จะสู้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเขาสู้นะ เขาเสียชีวิต เขาก็เหมือนก็เสียชีวิตไปนะครับ แต่ถ้าเขาไม่สู้ เขาก็ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ ไปตั้งที่อยู่ใหม่พี่น้อง เขาคิดว่าสู้ดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ คือล่าสุดก็เห็นทางอาวุธต่างๆ นะครับ โอ้โห พี่น้อง ขน ไม่รู้ว่าขนไปไหนนะ แต่ที่รู้ๆ คือกองทัพไทยเริ่มเคลื่อนแล้วพี่น้องเนาะ ขนประชิดชายแดนนะครับ งานนี้ก็ต้องเหมือนนี่แหละครับผมเนาะ ก็เหมือนน่าจะรู้ตัวกันแล้วแหละครับผม ทางของว้าแดงนะครับ ก็ฝั่งไทยเตือนมาหลายวันแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 แล้วนะครับผมเนาะ คือยังเหลืออีก 6 วันนะครับพี่น้อง 6 วันอันตรายของฝั่งว้าแดงนะ เขาไม่ยอมที่จะโยกย้ายพี่น้อง อาจจะได้เละตุ้มเป๊ะนะครับ เป็นโจ๊กแน่นอนนะ คือฝั่งไทยก็ครบเครื่องขนาดนี้นะครับผม เรื่องของรถถังต่างๆ ถือว่าไม่น้อยหน้าใครพี่น้องเนาะ ไม่น้อย ชาติใดในโลกแน่นอนนะครับ โอ้โห มีแต่รถถังทั้งนั้นเลยครับผม ขนกันขนาดนี้นะครับผม โอ้โห สุดยอดพี่น้อง งานนี้ว้าแดงอาจจะเป็นผุยตาว้าแดงพี่น้องเนาะ คือใส่ต้นไม้ได้แน่นอนนะครับ นี่ครับผมเนาะ เริ่มเคลื่อนขบวนนะครับ โอ้โห พี่น้อง คือก็ฝั่งไทยก็ใจดีเลยนะครับผมเนาะ ให้เวลาตั้ง 30 วันนะครับ การที่ว้าแดงเขาน่าจะคิดได้นะครับผมว่าเขาสู้กองทัพไทยไม่ได้นะ เขาน่าจะโยกย้ายกันออกนะครับพี่น้อง แต่อันนี้ก็เขาก็ยังไม่สนใจเนาะ เขาก็พร้อมที่จะสละชีวิตนะครับ เพื่อดินแดน โอ้ พี่น้อง รถคันใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ งานนี้มีหนาวแน่นอนพี่น้อง ทั้งปืนใหญ่ทั้งรถถัง สุดยอด สุดยอดครับผม รอติดตามกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะ อันนี้ก็บ่าวนุพามาดูนะครับพี่น้อง ที่ทางพี่น้องฝั่งไทยนะ ส่งมาให้ดูนะครับ แล้วก็บอกว่าบ่าวนุน่าจะประชิดชายแดนนะครับผม ตอนนี้คือทางรถถังต่างๆ นะครับ เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะครับพี่น้อง นี่เขาบอกว่ากองทัพไทยกำลังขนรถเข้าสู่ชายแดนนะครับผมเนาะ นี่แหละครับ มีหนาวแน่นอนพี่น้อง ถ้าฝั่งไทยเอาจริงขึ้นมานะครับผม คือฝั่งว้าแดงพี่น้องเนาะ ก็เห็นแล้วนะครับผมเนาะ ล่าสุดก็มีการล่ำลาครอบครัวนะครับ มีการกอดอกซบไหล่กันนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางทหารหญิงทหารชายนะครับ หรือว่าคนที่เป็นทหารนะครับ ก็ล่ำลาครอบครัว อันนี้ถ้าไม่ถอยจริงๆ นะครับพี่น้องเนาะ ก็อาจจะใช้ไม้เด็ดเหมือนที่เราเคยคุยกันนั่นนะครับผม การที่ดีนะ บ่าวนุก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องราวของสงครามหรอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันทำให้หลายๆ อย่างนะครับไม่ดีเนาะ คือถ้าเกิดสงครามมาแล้วเศรษฐกิจต่างๆ มันก็อยู่แถวชายแดน มันก็อาจจะไม่ดีนะครับ ฝั่งลาวเราอาจจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ เรื่องของแรงงานเนาะ บางครั้งเกิดความไม่สงบวุ่นวาย คนลาวที่เป็นแรงงานก็อาจจะได้กลับประเทศนะครับ ทางที่ดี ถ้ามันเจรจากันได้นะครับพี่น้อง ทางภาครัฐของประเทศไทยนะ เจรจากันลงตัวก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ยอมที่จะโยกย้ายจริงๆ นะครับ คงต้องใช้ไม้เด็ดกันอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมเนาะ ผิดพลาดประการใดบ่าวขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ สบายดี สวัสดีครับ